ความภาคภูมิใจในการที่ได้เห็นการทดลองครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดลองที่ถ้ามีระดับเกรด A เกรด B เกรด C เราให้การทดลองครั้งนี้ในปาล์มสิบห้าไร่ของเราอายุแปดเดือนเนี่ยเราให้เกรดของการผ่านครั้งนี้เกรดเท่าไหร่ครับ
เหมือนกับว่าเกรดเอ
เกรด A นะครับ
ครับ
ไม่นี่ถือเป็นความภาคภูมิใจนะ
ครับ
ให้คะแนนตัวเองแปลงทดลองของตัวเองให้คะแนนเกรด A ความภาคภูมิใจนี้
คือการใช้ผลิตภัณฑ์นะ
ครับนั่นแหละครับอยากจะบอกว่าความภาคภูมิใจในการใช้ผลิตภัณฑ์กับพี่น้องชาวสวนปาล์มที่เรียกว่าเริ่มต้นการปลูกปาล์มนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้าช่วยบอกเขาด้วยนะครับว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์ขนาดไหนครับ
ครับ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ไออะมิโดเปอร์เมนต์นี่ แน่นอนดีกว่า แมลงก็ไม่กัด ด้วงก็ไม่ลงดินก็สมบูรณ์ปาล์มก็เต็มที่อย่างนี้สบายใจดีกว่าครับ
โอ้โห ตรงนี้ครับแทบจะต้องไม่
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลครับ
ครับ
โอ้โหถ้าไม่กังวลก็คือความไม่กังวลคนหมดกังวลก็คือสบายใจคนสบายใจก็จะมีแต่เงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามาเป็นพลังของการเกษตรที่ยั่งยืนเกษตรกรไทยมีความยั่งยืนแน่นอนครับเพราะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนขอให้พลังใจเหล่านี้สู่เกษตรกรทั่วประเทศผู้ที่ปลูกปาล์มโดยเฉพาะ
ครับ